มองไปที่ไหนมีแต่หมอกครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศดีดี บนสถานี เครื่องส่ง ของสื่อสารของวิทยุโทรทัศน์ ครับบรรยากาศหมอกทั้งนั้นเลยครับ มืดไปหมดเลยบรรยากาศตอนนี้ครับบรรยากาศสวยครับท่านผู้ชมครับเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบนเขาภูพานครับ ทีวีดิจิตอลของสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดนะฮะ นี่คือเสาอากาศครับมีแต่หมอกทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศบนเขาครับบรรยากาศหมอก วันนี้หมอกสุดๆเนี่ย ฝนตกหน้าหนาว ก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้แหละครับ สัมผัส ไอหมอกผสมสายฝน ช่วงนี้ฝนวันนี้ ฝนตกครับสกลนคร ประเทศไทยเรา รับอิทธิพลของฝนครับของวัน ที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับหมอกทั้งนั้นหมอกผสมกับสายฝนครับวันนี้ เสาอากาศของ สถานีวิทยุรัฐสภาเสาของไทย พี บี เอส เห็นโคน เป็นลางๆ อันนี้เสาของ วิทยุแห่งประเทศไทย
บ่เห็นปลายเสาบ่ชิดเลย
ปลายเสาไม่เห็นถ้าไม่มีไฟ
ประมาณสิบห้าเมตร
เสาของช่องสาม ก็เห็นแต่โคนเสาปลายเสาไม่เห็น โอ้ยได้เห็นหมอก เริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วครับฝนเริ่มมา ฝนหมอกอีแต่หมอกแล้วไม่ใช่ฝนเลย สายหมอกผสมสายฝนครับ โอเคครับขอบคุณครับเอาบรรยากาศมาฝากกับท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนครับ